สวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้แจ็คบ้านป่าเหมือนเดิมครับ มาหามดส้มเหมือนเดิมครับวันนี้ดูครับ โอ้ เยอะจังเลยครับ เจ็บมดสำหรับผสมอาหารตกปลานะครับเพื่อนๆทุกคน ใครชอบตกปลานี่ไม่พลาดแน่นอนครับ คัดแยก ทำการคัดแยกแม่แดงมันออกก่อนนะครับ ไม่ให้แม่แดงมันอยู่ในไข่นะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนเขาเอาไปตกปลานี่ก็ก็ มันจะกัดเขาได้นะครับเพื่อนๆนี่ ดูสิครับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับดูครับ ผมในบ้านทำการคัดแยกก่อนนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับ อืม นี่ใครที่ชอบตกปลานี่สวรรค์ของนักตกปลาเลยครับเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นปลานิลทับทิมไซส์ขนาดไหนถ้าได้ลิ้มลองแยบบดของแจ็คบ้านป่านี่โอ้โหบอกคำเดียวว่า รอดยากครับ ของดีจากป่าครับธรรมชาติ หาให้มีต้องใช้แรงความอดทนไปหามานะครับเพื่อนๆกว่าจะหาได้นะครับ นี่ เพราะว่าช่วงแม่มดแดงแม่มันก็กัดเราได้นะครับ ใครที่ชอบตกปลานี่ฝากไว้เลยนะครับผมไม่พลาดแน่นอนจ้ะ มีมีนี่ถือว่าพลาดนะผมไปนั่งเหงากงงกได้นะครับไม่พลาดคุณจะเงียบเหงาเลยถ้าไม่มีเย็บถ้าถ้าถ้าคุณใส่เย็บผสมอาหารเนี่ยโอ้สนุกสนานล่าเริงบันเทิงใจ แน่นอนครับดูครับโอ้สวยมากเลยครับ มีแต่ยักษ์ขาวๆกันนั่นเลยครับเพื่อนๆทุกคนดูครับนี่ โอ้ยเย็บสวยจังเลยครับเย็บหมดนี่ ชอบตกปลานี่ไม่พลาดเลยนะครับนี่ผมไปหามาได้นะครับเพื่อนทุกคนนี่เยอะเลยครับ ดูครับเพื่อนนี่โอ้โหสามกิโลสี่กิโลน่าจะมีครับ น่าจะแพงอยู่นะเพื่อนทุกคนช่วงนี้มันหายากมากเลยครับ ฝนตกด้วยวันนี้อากาศอากาศไม่เป็นใจด้วยครับ ฝนก็ตกด้วย คัดแยกเสร็จก่อนแล้วก็ไปส่งลูกค้าเลยนะครับนี่ดูครับผม เย็บหมดงามๆเลยครับ ไม่มีนี่ก็หัวเหงาเลยครับแต่แต่ถ้ามีนี่โอ้บันเทิงแน่นอนเลยครับเพื่อนโอ้โห ดูเลยครับผม ดูครับ โอ้ เยอะมากเลยครับ คุณในบ้านกำลังคัดแยกก่อนนะครับผม กินได้นะครับเพื่อนทุกคน ตำไปก้อยอย่างนี้ได้หมดแล้วครับ แต่ส่วนมากเขาเอาไปผสมอาหารนะครับ ปลานิลทับทิมไซส์เล็กไซส์ใหญ่นี่บอกคำเดียวว่าโอ้ อร่อยแน่นอนเลยครับ ลองดูนะครับเพื่อนทุกคนใครชอบตกปลานี่เยี่ยมบนนี่ไปผสมอาหารได้นะครับแต่มันอาจจะหายากหน่อยแต่ถ้ามีเนี่ยโอ้ รับรองว่าลิ้วสปิลนี่ไม่พลาดแน่นอนครับบันเทิงสุดยอดเลย โอ้โห นี่ คุณแม่บ้านกำลังคัดแยกก่อนนะครับ งามเลยจ้ะ ดูครับ มีแต่งามงามเป็นตัวแยบหมด นี่ ใครฝากฝากหมดนะครับ งามดี สวยๆเลย นี่นะผม ธรรมชาติแบ่งปันนะครับ ธรรมชาติอยู่กับเรานะครับ